การติดตั้งวาล์วลดแรงดันช่วยประหยัดน้ำได้ไหมอ่า reducing ลดแรงดันนะครับตัวนี้ ตัวนี้ setting นะครับ มันจะช่วยประหยัดน้ำได้จริงไหมนะครับ ก็ตอบได้ว่าจริง ๆ แล้วมันก็ต้องประหยัดได้จริงนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าอ่าจริง ๆ น้ำเนี่ย อันนี้เป็นแค่ชุดตัวอย่างนะครับ เพราะว่าการที่เราออกแบบระบบน้ำเนี่ย มันจ่ายไปให้ไหนครับ จ่ายไปให้หัวจ่ายน้ำนะครับ เวลาเราสูบน้ำมา มันจ่ายไปที่หัวจ่ายน้ำถ้าแรงดันสูง น้ำมันก็พยายามออกไปเร็วใช่ไหมครับ มันก็จะไปดันหัวจ่ายน้ำให้จ่ายน้ำได้เร็วและเยอะนะครับ ได้ไกล แต่ถ้าแรงดันมันต่ำหัวจ่ายน้ำมันก็จ่ายจ่ายเบาลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยในระบบท่อเนี่ยเขาก็เลยมีพวก reducing setting เนี่ยขึ้นมานะครับเพื่อควบคุมการจ่ายน้ำให้มันแม่นยำขึ้น เพราะหัวจ่ายน้ำเนี่ยมันก็แปรผันนะครับ แรงดันมากก็จ่ายมาก แรงดันน้อยก็จ่ายน้อยนะครับ บางทีออกมากไปน้ำก็เปลือง เราต้องหัวจ่ายน้ำต้องการแค่ สอง บาร์นะครับ หนึ่งจุดห้า บาร์ถึง สอง บาร์ เราก็จะลดนะครับ เราก็จะ reduce ลงนะครับว่าจาก ห้า บาร์จากปั๊มจากภูเขาอีก หนึ่ง บาร์ก็เป็น หก บาร์เนี่ยปลายทางท่อออกเนี่ยให้มันเหลือแค่ สอง บาร์ได้ไหมนะครับ แรงดันที่หัวจ่ายน้ำกำลังทำงานได้ดีอะไรอย่างเงี้ยสองบาร์สามบาร์ได้ไหมเราตั้งได้นะครับ พอเราตั้งปุ๊บน้ำมันก็จะออกเสมอกันนะครับอ่าแรงดันถ้าแรงดันมันลดลงมวลน้ำมันก็จะออกอ่าตามที่เราต้องการนะครับทวนคำถามอีกรอบถามว่าไงวะเนี่ยมันช่วยลดการจ่ายน้ำลงไปไหมนะครับเนี่ยซึ่งมันมันก็ต้องบอกว่ามันก็ช่วยได้นะครับอ่าพอแรงดันมันลดมวลน้ำมันก็ออกที่หัวจ่ายน้ำอ่าไม่ไม่แรงมากมันก็จะกระจายไปไม่ไกล พอมันไม่แรงมันก็ออกไม่มากนะครับมันออกพอดีพอดีตามสเปคของมันนั่นแหละเอาเป็นว่ามันก็ลดนั่นแหละลดนะครับ <laughs> ที่เจอปัญหาส่วนมากจะเป็นน้ำภูเขานะครับเพราะว่าบางทีการที่จะสูบขึ้นไปเนี่ยแม่งก็สูบยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องสูบจากบาดาลหรือไม่ก็สูบทอยขึ้นไปบนจากคลองขึ้นไปเนี่ยถ้าเราไม่ลดแรงดันไว้นะครับ บางทีน้ำมันก็ออกเยอะ ด้านบนด้านล่างนะมันไม่เสมอกันนะครับบนภูเขาอาจจะออกเบาด้านล่างอาจจะออกแรง มันก็ต้องลดแรงดัน มันก็จะช่วยให้ประหยัดน้ำได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ตอบให้ตรงคำถามว่า reduce ลดได้ไหมส่วนดีไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วแต่วัตถุประสงค์ของคนใช้ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ